สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิมพุกางกับพี่เป้วันนี้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยเลขดังมาแรง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รีบหาก่อนอั้นคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้สติในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยงสูงขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะ สิบ เลขขายดีและดังมากในงวดนี้ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนหากันเยอะมากที่สุดก็จะเป็น หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม แปดเก้า แปดสาม สองห้า หกห้า สองเก้า แปดเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด สิบ ตัวเลขนี้คือคนหาเยอะมากที่สุดณตอนนี้นะคะก็เริ่มจะหายากแล้ว หลายท่านที่ผ่านไปเจอลอตเตอรี่นะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลมีโอกาสชอบตัวไหนก็หยิบกันคนละใบสองใบรับรองว่ามีอั้นแน่นอนนะคะมีอั้นแน่นอนกับสิบเลขนี้นะคะแค่ว่าจะอั้นตัวไหนก่อนตัวไหนจะดังกว่ากันนะอันนี้แค่เริ่มต้นนะคะอันนี้แค่เริ่มต้นอาจจะมีตัวเลขดังๆมาใหม่อีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทันทีเวลาพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะซื้อตัวใดก็ให้โชคให้หมานกับจุกุสุคนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ